ช่วงไหนล่ะ
มาแต่บ้านไหนตา
โอ้ยนี่แหละอยู่ใกล้ๆนี่ละ
ใกล้ๆนี่เนาะใส่ๆเอาคูมาเบิ่ง
อยู่เมืองนี่ละ
โอ้ เอาไปหยังไปดองกินบ่
ไปดองตำบักหุ่ง
ได้หลายบ่ไง
ได้จัก50 โลนี่ล่ะ
<laughs>
ข้างคักไปนะ
บ่
จ้า ก็เดี๋ยวเบิ่งแน่ละบ่เออ
อืม
บ่ได้ดอกกุดปู
บ่
ปูเลิกค่ะ
ใส่ก็เบิ่งฮู้มันจั่งใดนี่
นี่เราเนี่ยหาเบิ่งยังบ่เห็นท่านเห็นอยู่เนี่ย
บ่
บ่เห็นหูมันนี่
อ๋อ
แต่ว่ามันอยู่หม่องใดเนี่ยเห็นแต่ขวยมัน
เห็นแต่ขวยมัน
ขวยแดงๆ
อ๋อครับครับ
หายากหายากปูนะ
มาเบิ่ง
ยายเอ้ยออกโทรทัศน์ดีนะเฮา
โอ้ย
ออกช่องเจ็ดได้มาแล้วมีได้เบิ่ง
โอ้ฮู้มัน
ปูน
ตัวใหญ่บ่สิ
ยังไม่ทันได้เห็นตัว
บ่
มันโตบ่ใหญ่ว่ะมีแต่ปูน้อยๆ
อ่า
บ่มีกบเนาะ
มา
แม่นบ่
แม่นจ้ะ
โอ้เดี๋ยวนั่นไต่ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่า
นั่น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  เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นั่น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 
เอาไปโยมจักหน่อย
โอ้ เอาจับจับ นั่นได้แล้วครับพี่น้อง โอ้ได้หลายตัวแล้วพี่น้องเอ้ย
จับถุงปิ่นให้
เอาไปให้หยังไปดองบ่ครับ
ไปดอง
ไปดองไป
ไปดองเนาะ
อ้อมไปลาบนะจ้ะ
นี
อ๋อ่น้ำมันลาบ
เป็นอาหารช่วงหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ
จ้าช่วงว่างงานบ่
อาหารบ้านเฮาล่ะ
อาหารบ้านเฮา
มีงานเฮ็ด
นี่วิถีบ้านๆวิถีชีวิตเนาะ
ชีวิตของชาวบ้าน
น้ำบ่ทันแห้งดีเนาะแม่เนาะ
แม่น
มาหลายๆคนก็เป็นตะม่วนติล่ะเนาะ
ก็คิดว่าจั่งซั่นล่ะ
อ้อ
คันมาหน่อยๆนี้แล้วมันเลิก
<laughs> ดินมันก็ขุดง่าย เนาะ
แม่นดินทราย
โอ้เบิ่งครับ กระปู โอ้ ปูนะเอาไปดองเนาะ
จ้ะ
มาที่หลังเนาะ
ถ้าเลี้ยงหลายก็หลายอยู่
อ๋อ นี่ครับพี่น้องอันนี้มาเบิ่งวิถีชีวิต หาปูนา เอาไปเฮ็ดอิหยังกินได้เนี่ยนอกจากดองแล้ว เอาไปออมเนาะ นี่แหละครับ
โอ้ไปลาบบ่
ได้บ่ทางนี้ได้หลายบ่
ตัวน้อยๆ
บ่ นี่เบิ่งในถุงเพิ่นเด้อพี่น้องโอ้ หลายคือกันเด้นี่ได้ กิโลกว่าเพิ่นมั้งนี่เนาะ
ตัวบ่ใหญ่แหม บ่ไปยังหอดดอกโลนึงตั้งหลายโลนึงมันน้อยโลนึงหลาย
แม่นบ่
ก็บ่รู้ดอกว่าหัวแต่มาคน
ไปซูมใกล้ๆ แบมือเบิ่ง
มีแต่ตัวน้อยๆ
ปูนากับตัวส่ำนี้แหล้วเนาะ นี่แหละครับ วิถีชีวิต บ่ได้เอาไปขายเอาไปกินนี่แหละเนาะ
บ่เอาไปกิน ถามผู้เครียดนี่ล่ะ ถามซื้ออยู่แต่ <laughs> มันคนยาก
คันอันเขาขายนี่เขาขายจั่งใด
เห็นเพิ่นว่าโลละร้อย
โลละ100
มันบ่ได้ขายเด้อมันคนยาก
ส่วนสิได้โลหนึ่งก็โอ้
โอ้
ยากคือกันเด้เนาะ
ไปได้แค่กินนี่ละ
ครับ พี่น้อง ส่วนสิได้โลหนึ่ง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มาตั้งแต่จักโมง
โอ้มาตั้ง4 โมง
ชวนกันมาซั่นบ่
เที่ยงกันมา
เป็นตาม่วนเนาะ
<laughs>
โอ้ นี่แหละครับพี่น้อง
เด้อ
เอาไปกินหาปู
จ้า
เอาไปดองเอาไปอ้อมกินนะแม่เนาะ
ไปดองไปอ้อม
แซ่บ
โอ้
มันสิอยู่นำนานำหยังนี่เนาะปู
จ้า
ตัวอย่างเด้อพี่น้อง
ใส่เนาะหัน
ตัวอย่างมัน ปูนา
ปูนาปูนา โอ้ขุดไปขุดมาก็ไม่เห็นจ้ะ
นี่แหละครับ หลายคนเด้อครับเพิ่นมากัน เป็นตาม่วนคือหยัง <laughs> คือฮู้ว่าหม้องนี้มันมีหลายนี่
โอ้ยตามใจข้ามา
บ่
น้ำมูเพิ่น
ใส่เบิ่งตัวอย่างขวยมันเป็นจั่งใด
หายาก
หายากเนาะ
จ้ะ
วิธีการหาขวยกับปู
หาป่วยกับปู หายากครับ
<laughs> หายากอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับก็สิได้กับปูแต่ละตัวเนาะ ยากอยู่เด้
ยากเลยตัวหอดพอมือ
แดดก็ร้อน แต่ว่าคนหลายเพิ่นก็ม่วนของเพิ่นอยู่เดะ เนาะ
เมื่อยกับไปเต้าห่ม เอ้ยก็บ่ได้
ห่อข้าวมากินนำบ่นี่
จ้ะห่อมา
กินข้าวนำทงนำทานี่ แซ่บคือหยังนี่เนาะกินหลายๆคนนี่ม่วน ทั้งม่วนทั้งแซ่บ ทั้งร้อนพร้อมนะแม่เนาะ
เออฮ้อนนะ
ร้อนก็ร้อน
ตาย
แต่ก็ม่วนดีอยู่
ตายม่วนแล้วหากินเสีย โอ้
<laughs>
เอา
นี่ครับพาพี่น้องมาเบิ่งวิธี
อืม
การดำรงชีวิตการทำมาหาอยู่หากินของ
หาบ่เห็นหา
พี่น้องบ้านเรา
การหาอยู่หากินเป็นได
นี่แหละครับวิถีบ้านๆ เสน่ห์ลูกทุ่ง
เขาเพิ่นก็แลกหลายไปแล้วเนาะ
ได้ข้าวหลายบ่แม่ปีนี้
ก็ซื้อ น้ำเพิ่นก็ได้อยู่เอาเป็นตัน ขายตันละ 9,000บ่ใครดอกมันถือ
ขนาดว่าเบิ่งขนาดว่าเอาอัน
คนเกี่ยวก็ยังล้นหลายอยู่
เนาะ เกี่ยวบ่ทันหมอนขอบก่อน
สงสัย เขาก็ลุยน้ำ
อันนี้เพิ่นเคลียร์หาขวยมันได้ครับพี่น้องนี่ เคลียร์หาขวยกับปู
เที่ยวหากับบ่มีเลยเนี่ย
อันนี้คือ ร่องรอยหากับปูนะครับพี่น้อง <laughs> อันนี้คือหลักฐาน มีแต่อันห้อย ขุดหูเต็ม ตรงหน้าอยู่ครับพี่น้องเนี่ย มีแต่ห้อยเพิ่นหากับปู นี่เพิ่นพ่อขวยกับปูแล้วครับพี่น้อง ถุงยามนี่มีหยังแน่นี่
นี่เลยค่ะ
<laughs> เสบียงบ่
มีขวดน้ำค่ะ
เพิ่นเตรียมเสบียงมาพร้อมเลยพี่น้องนี่
เขา
มีขวดน้ำมีห่อข้าวพร้อม ผู้ใดกินหมากก็จะมีอันห่อหมากพร้อมเนาะ
จ้ะ
เป็นตะมวนคือหยัง
เป็นตะมวนอยู่เลยค่ะมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาขุดกับปูน้ำกันเด้อ
<laughs> เอิ้นพี่น้องเอามาขุดกับปูนำกันนะเป็นตะมวน
โอ้ได้กระปูโตแม่
เอาเบิ่งก่อน
ตัวน้อย
อ๋อนั่น
นี่ค่ะตัวเมีย้
ได้แล้วได้แล้วพี่น้องโอ ครับ
โอ้ย
<laughs> เพิ่นก็สิเอากระปูมานับแข่งกันนะครับพี่น้องเนี่ย
เออ นับแข่งกัน
<laughs> ผู้ใดได้หลายก็หมู่
ผู้ใดสิได้หลายกว่าหมู่
โอ้ของพ่อใหญ่เพิ่นก็ได้หลายเลยครับพี่นี่ นี่ครับ โอ้
หายากหายาก
สะอ่อนสะอ่อน
เที่ยวเขาตะโฮมละข่อย
ครับ
แดดมันร้อนอยู่ช่วงนี้
เนาะ
คนสิตายก่อนกับปู
มีพริกเกลือมาพร้อมกัน เอามากินกับหยังน่ะ
ห่อเขามาพร้อมนี่แหล้วกับบักม่วงกับบักขามนี่เสร็จแล้ว
บ่โอ้ นี่นะครับ ช่วง
ช่วงหน้าแล้ง
หน้าแล้งเนาะ
ช่วงหน้าแล้งหาขุดปู
กระปู
แง่กบไปเสร็จแล้ว
หอยเด้มีบ่
บ่มีแต่ปูกับกบแง่หอยอ้วนแง่กบ
มีแต่ปูเนาะ
หอยมันรัดแล้ว
อันนี้อีหยังมันแนวแย่มัน
แนวแง่กบเกาะ นี่
อันนี้อ๋อ
ทั้งเกาะกบเกาะปูหูมันเลิก
อันนี้เป็นเหล็กแง่กบเด้อครับพี่น้อง
เด็กแง่กบเกาะกบเกาะปู
เพิ่นก็หากระปูหากบพร้อมไว้ในตัว นี่แหละครับ อุปกรณ์หากิน
ได้เลิกเกาะขึ้น
ของไทบ้านเรา แกะอิหยังมัน
ดินมันแห้ง
ดินแห้งมันเกาะ
เที่ยงไป
บ่ฮู้แล้วว่ามีนาฬิกา
เอ๊ะ